ทีนี้มาดูเที่ยวที่ 9 ประเภท 12 ใบพาย เสียงปีกองเจิดดังขึ้น หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก ยังกระเจอผู้สาวแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับเทพารักษ์
เป็นเรือใส
ประเภท12ใบพายครับอาจารย์ครับเรือลำนี้เคยได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วประเภทรุ่นไม่เกิน1โหลครับอาจารย์ครับ
ใช่ หล่นไม่เกิน12ใบพาย
เป็นพี่น้องจากบ้านเทพารักษ์ต้องโคจรมาพบกับพี่น้องร่วมอำเภอเดียวกันแต่คนละบ้านและคนละตำบล
ใช่
บอกได้เลยว่าธิดาเพชรนารายณ์นั้น เดินทางมาจากพี่น้องจากบ้านท่าโพตำบลโพใหญ่ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดอายุเรือประกอบเสร็จ30 กันยายนปี 67เพิ่งจะเสร็จลงน้ำแรก หัว ของเรือนั้นท่านผู้ช่วยอุดมมาศศรีนายท้ายเรือนั้นช่างแอบประสงค์มณีสาร นายช่างประกอบติดเป็นบุญชวน รจนาสมและนายช่างบัญญัติรจนาสม เคยแต่ทำเรือหาปลาครับแต่ลองหันกลับมาดูทำเรือยาวดูบ้างว่าจะวิ่งหรือว่าจะเดิน ส่วนผู้จัดการทีมนั้นท่านณัฐวุฒิอาจอุดร รองโต รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพใหญ่ วันนี้ส่งเข้าประกวด เอาละครับตอนนี้มาดูเรือประเภทไม่เกิน1โหลครับอาจารย์ปุ้ย
เอาละครับท่านผู้ชม มาดูครับ1โหล มีกี่ท่านมีกี่คน ก็12 คนแล้วครับท่านผู้ชม มาดูครับเที่ยวนี้ครับเป็นเรือเที่ยวที่ 9 เรือเทพารักษ์นาวาครับจากพี่น้องหมู่ 9 ตำบลพนมไพร มาดูครับพี่น้องครับเจอกับเรือดังเรือดีจากเรือธิดาเพชรนารายณ์จากพี่น้องบ้านท่าโพครับท่านผู้ชม
เอาละครับตำบลพนมไพรกับพี่น้องจากตำบลโพใหญ่ บ้านท่าโพนี่เคยการจัดแข่งขันเรือยาวขนาดใหญ่มาแล้วมากมายหลายปีสมัยท่านผู้ใหญ่ฉลวยเพชรก้อนไอ้หนุ่มหน้ามนคนกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีหนวดสวยที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด แต่หลังจากนั้นมาห่างเหินไปประมาณเกือบ10 ปีแล้ว ที่ทีมงานผู้บรรยายลูกทุ่งบนเขาเนี่ยไปช่วยทุกปีทุกปีครับฝากความคิดถึงไปยังคุณพี่ฉลวยเพชรก้อนด้วยนะครับปีนี้
ครับผม ขอบคุณครับ เอาละครับเข้าทุ่นเข้าที่เรียบร้อย รองน้ำแดงนั้นเป็นหน้าที่ของเรือธิดาเพชรนาวะเพชรนารายณ์ ส่วนรองน้ำเงินนั้นเป็นเรือเทพารักษ์นาวา เอาละครับนิ่งแล้วท่านผู้ชม มองไกลๆหวยไหวน่าจะ ออ กมาแล้วท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละว่ามาดูที่ประเภท12ใบพายพี่น้องมาดูดาบี้แบตของอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดประเภท12ใบพายมาดูซิว่าเทพารักษ์พี่น้องจากบ้านเทพารักษ์อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินวันนี้เจอใครไม่เจอแต่มาเจอกับธิดาเพชรนารายณ์พี่น้องจากบ้านท่าโพตำบลโพใหญ่อำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันเริ่มจะห้ำหันกันมาจนที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายปลายต่อปลายเพชรนารายณ์เพชรนารายณ์กับลุงรักนาวาเอาละเว้ยเอาละว่าตอนนี้เริ่มจะเปิดผายแหลงแสงมาชนิดที่ว่าสายทาราแตกกระสานสารเสร็จเลยทีเดียวมาดูซิว่าคู่กีซูซีคู่กีซูซีเทพารักษ์เทพารักษ์กับเพชรนารายณ์ใครจะไปใครจะอยู่ขวงคู่เกี่ยวแขนเกี่ยวก้อยกันมาอยู่ยังดูไม่ออกยังมองไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ยังคู่ขี้สูสีกันมาแล้วจ้า
อ๋อจะดูไม่ออกบอกให้ถูกว่าไงแล้วว่างธิดาเทพรักษ์เทนาร้ายหน้าร้ายหน้าร้ายมาขบกับใครไหมครับว่าเทพรักษ์นาวาคูกีสูสีเบียดหนีกินมาเอาละครับท่านผู้ชมมาดูกันให้ดีดูกันให้ดีว่ายังไงธิดาเพชรนารายธิดาเพชรนารายนารายก็มาธิดาเพชรนารายก็มาเทพรักษ์ก็มาคู่กีสูสีเบียดนี่โอ้โหฝุ่นลมก็แม่น้ำต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำขอประกาศให้กุ้งหอยปูปลาแห่งน้ำเชียงนี่ขยับซ้ายขยับหัวออกไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละวะหัวเพียงซ้ายท้ายเพียงหัวเอาละเว้ยใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชมดูดีๆกับคู่นี้ยังถอยทีถอยอาศัยกันอยู่ยังดูกันอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปมาดูสิว่า ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ช
ก็ถือว่าเป็นเรื่องเที่ยวหนึ่งนะครับที่พายแบบสบายๆไม่ได้แคร์ใจท่านผู้ชมแล้วครับโอ้โหไม่เป็นไรพายมาเถอะครับว่าจะถึงฝั่งเอาแล้วเริ่มขยับช้าๆเริ่มขยับแบบเนิบๆเพราะว่าไกลเหลือเกินเอาแล้วเริ่มมองหน้ากันเริ่มขยับมาเริ่มขยับมาโอ้โหรอข้าด้วยจ้ารอฉันด้วยจ้าที่รักรอด้วยจ้
ม
เอาเลยครับมองด้วยตายปาสายตาเปล่าในขณะนี้มาดูเทพารักษ์ร่องน้ำสีน้ำเงินพยายามฉีกตัวหนีมาประมาณหนึ่งลำเรือหนึ่งลำเรือหนีออกมาแล้วในขณะนี้ธิดาเพชรนารายณ์พยายามกอดคอหอมแก้มตอนนี้ท้ายต่อท้ายหัวไม่ต่อหัวแล้วตอนนี้เรือทั้งสองลำก็ปลดเกียร์ว่างทางพายหงายมือปล่อยให้เรือไหล
า เลือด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 
ไหล
เลือดเลือดเลือด
ไหล
เลือด
ไหล
เลือด
ไหล สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยโอ้ยอ่อนซ่อนเสียงไหล
เลือดแห้งแล้วก็จะฆ่าคอ
คำว่าไหลเนี่ยราคามันไหล ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 9 ประเภท 12 ใบพายในสาย A ระหว่างเทพารักษ์นาวาร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเรือเจับอธิดาเพชรนารายณ์ร่องน้ำสีแดง คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ ร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเรือเทพารักษ์นาวาเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้